สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสารบัญความรู้ วันนี้จะมาแนะนำให้ทุกท่านรู้จักกับไวรัสตัวหนึ่ง ซึ่งคอมของกระผมเพิ่งจะโดนมาเมื่อประมาณปลายเดือนเมษาเป็นไวรัสเรียกค่าไถ่ซึ่งไวรัสตัวนี้จะขอแนะนำท่านสมาชิกก่อนนะครับว่า เป็นไวรัสที่ไม่สามารถสแกนกับโปรแกรมสแกนไวรัสใดๆได้ เนื่องจากหลักการทำงานของสแกนไวรัสตัวนี้เป็นการรันตัวเองเพื่อไปเปลี่ยนนามสกุลของไฟล์ต่างๆในโฟลเดอร์ของคอมพิวเตอร์ทั้งไดร์ C ไดร์ D และทุกๆไดร์ที่เชื่อมต่อกันกับคอมพิวเตอร์เครื่องนั้นณขณะที่ไวรัสตัวนั้นกำลังแพร่กระจาย เป็นการทำงานที่รวดเร็วไม่ถึงหนึ่งนาที มันก็สามารถเปลี่ยนนามสกุลไฟล์ทุกไฟล์ไว้แล้วก็ลบตัวเองที่เป็นไวรัสตัวนั้นออก ซึ่งเป็นสาเหตุที่ไม่สามารถสแกนไวรัสเจอ ซึ่งคอมพิวเตอร์ตัวไหนเครื่องไหนนะครับอาที่เจอปัญหาไวรัสนี้ วันนี้ผมจะมาแนะนำการป้องกัน การแก้ปัญหา การกู้ข้อมูลว่าจะทำยังไงเมื่อไวรัสนั้นเกิดขึ้นกับเครื่องของเรา ซึ่งถ้าเกิดไวรัสตัวนั้นเข้าสู่เครื่องของเราแล้ว ไม่สามารถที่จะเอาข้อมูลกลับมาได้ ไม่สามารถเปิดไฟล์ต่างๆที่อยู่ในเครื่องของเราได้อีกต่อไป โดยหลักการทำงานนะครับ ผมจะเปิดให้ดู ผมได้ทำภาพไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะมีบทความครับ บทความทิ้งไว้นะครับ เป็นชื่อแบบนี้นะครับ เป็นไฟล์ชื่อทุกๆโฟลเดอร์ ก็จะทิ้งไฟล์แบบนี้ไว้ทุกๆโฟลเดอร์ แล้วก็เปลี่ยนนามสกุลไฟล์ต่างๆไว้ ซึ่งในหลักการทำงานของไวรัสตัวนี้ ในเชิงว่าคุณจะต้องติดต่อ กลับ ไปยังเจ้าของ ไวรัสตัวนี้ เพื่อเขาจะให้ โปรแกรมที่สามารถ เปลี่ยนกลับหรือหรือแปลงรหัส ไฟล์นั้นๆกลับคืนมา โดยมีการเรียกค่าไถ่ นะครับ เก้าร้อยแปดสิบ ตกประมาณ สามหมื่น กว่าบาท ต่อการ ที่จะให้โปรแกรมนั้นมาเพื่อกู้ข้อมูลกลับมานะครับ อันนี้เป็น ข้อความนะครับว่าให้เราติดต่อ กลับเข้าไป นะครับภายใน ถ้าเกิดเราติดต่อภายในเจ็ดสิบสองชั่วโมงมันจะลด นะครับ มันจะลดค่า ประกันตรงเนี้ย เหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งใครได้ฟังวิดีโอหรือได้ได้ชมวิดีโอนี้ ผมแนะนำเลยว่าอย่านะครับ อย่า โอนตังให้มันแม้แต่บาทเดียว เพราะ โอกาสที่คุณเสียตังค์ฟรี ก็มี บางทีเสียตังค์ไปแล้ว มันก็หายสาบสูญไปเลย ก็เป็นได้ในส่วนของผมนะครับผมโดนมา เยอะนะครับโดนมาทุกฝ่ายโดนมาข้อมูลทุกอย่างที่ผมสะสมมาประมาณสิบกว่าปีสิบปี หายเกลี้ยง มันไม่หายนะครับไฟล์ไม่ได้ถูกลบแต่คือเปิดไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นไฟล์เพลงไฟล์ภาพไฟล์อะไรที่เราเก็บเอาไว้ ไฟล์งานไฟล์ต่างๆนะครับไม่สามารถเปิดได้เพื่อมันเปลี่ยนนามสกุล นะครับนี่คือเป็นภาพตัวอย่าง นะครับ อันนี้เป็นภาพตัวอย่าง ของไฟล์ที่โดนไวรัส เรียกค่าไถ่อันนี้เป็นไฟล์ภาพนะครับมันจะ เข้ารหัสโดยเปลี่ยนนามสกุลนะครับเป็น .lezp นะครับซึ่งนามสกุลตัวนี้มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยมันจะไม่ซ้ำกันนะครับในตัวอย่างของผมก็คือ .lezp ซึ่งพอมันเปลี่ยนนามสกุลแล้วไฟล์ภาพก็ยังอยู่แต่ไม่สามารถเปิดได้ นะครับอันนี้คือผมทำการ ล้างเครื่องแล้วก็ลง Windows ใหม่มาแล้วก็ดึงข้อมูล ในส่วนของ ไฟล์เดิมนะครับที่ได้ทำการ backup ไว้ แต่นี่มันเป็นแนวทางป้องกันเดี๋ยวหลัง ถ้าได้คลิป ถ้าได้วิดีโอผมจะ บอกแล้วก็แนะนำว่าต้องทำยังไงเมื่อโดนไวรัส แล้วเราจะต้องกู้ข้อมูลคืนกลับมายังไงนะครับซึ่งในส่วนนี้ อันนี้เป็น เป็นภาพ นะครับอ่าก่อน ในวงสีแดงนะครับ ก่อนที่ผมจะกู้ข้อมูลคืนมา และในวงสีน้ำเงินนี้นะครับ จะเห็นว่าเป็นชื่อเดียวกันนะครับนามสกุล ของเขาที่โดนไวรัสอาจจะมี แอล อี แซด พี เพิ่มเข้ามาซึ่งไม่สามารถเปิดได้ แต่ถ้าไฟล์ปกตินะครับก็ที่กู้คืนมาแล้วนะครับก็สามารถเปิดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่มีไฟล์เสีย ไฟล์เพลงเหมือนกันนะครับไฟล์ เอ็ม พี สาม ที่เก็บมาหลายๆปีนะครับก็เหมือนกันนะครับนะ .เอ็ม พี สาม นี่สามารถเปิดได้อันนี้เป็นภาพที่ผม ได้กู้คืนกลับมาแล้ว นะครับอันนี้ไฟล์ที่เข้าไวรัสณขณะที่โดนไวรัสขณะนั้นโดนเข้ารหัส ไว้นะครับไม่สามารถเปิดได้ นะครับ ในตัวนี้ นะครับทำยังไง ถ้าเกิดไม่มีระบบป้องกันสำรองข้อมูลไว้นะครับเชื่อเหลือเกินว่า ไม่ว่าวิธีไหน ไม่สามารถ แปลงรหัส ที่มันเปลี่ยนมา เปลี่ยนนามสกุลมาครับ ไม่สามารถกู้คืนได้แน่นอนนอกจากเราจะ backup ไว้ นอกจากเราจะสำรองไว้ที่อื่น แต่ถ้าเกิดเรา สำรองไฟล์ไว้ที่แฟลชไดรฟ์แต่บังเอิญว่าแฟลชไดรฟ์ วันนั้นเสียบต่ออยู่กับเครื่องนี้ก่อนที่คอมจะโดนไวรัส ก็โดนเหมือนกันครับ โดนเหมือนกัน เว้นแต่ว่าเราไม่ได้เสียบ ยู เอส บี ไว้ อาจจะรอด นะครับของผมมีทั้งหมดสามไดรฟ์ นะครับ มีไดร์ C ไดร์ D ไดร์ E โดนหมดทุกไดร์ นะครับแต่นี้ ผมได้ ลงวิดีโอใหม่แล้วก็กู้คืนกลับมาแล้วก็ลบ ไอตัว ไฟล์ ที่ถูกเปลี่ยนนามสกุลไว้ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมได้ถ่ายภาพ ถ่ายภาพพวกนี้ไว้ ขนาดไฟล์ชิปนะครับไฟล์ชิปนะครับ หรือไฟล์เอกสารต่างๆไม่ว่าจะเป็น .rar เป็นไฟล์ชิปก็ถูกเปลี่ยนเราก็ไม่สามารถแตกไฟล์หรืออะไร ได้ทำอะไรไม่ได้นะครับ ไฟล์ข้อมูลไฟล์เอกสารไฟล์ Word ไฟล์ Excel ต่างๆ ก็ถูก เปลี่ยนจนหมดไม่สามารถที่จะเปิดใช้งานได้อีกต่อไป ทีนี้จะมาดูแนวทางนะครับ ใครได้ดูคลิปนี้ก็สามารถ ทำวิธีนี้ ได้เลยนะครับ ทำตั้งแต่ตอนนี้เลย นะครับเพราะว่าป้องกันไฟล์ของท่าน ได้ในทุกๆไดรฟ์ไม่ไม่ไม่ว่าคอมพิวเตอร์ของท่านจะมี ไดรฟ์กี่ไดรฟ์ก็ตามทำ ตามวิธีนี้ทุกไดรฟ์ ทันทีที่คุณโดนไวรัส เรียกค่าไถ่คุณก็สามารถคืนค่า กลับมา แล้วก็มาไล่ลบ ไฟล์ที่ โดนเข้ารหัสไว้แค่นั้นนะครับเพื่อป้องกันข้อมูล นะครับผมเชื่ออะไรเชื่อเหลือเกินว่าหลายคนเก็บข้อมูลไว้ในไดร์D เนื่องจากว่า ทางช่างเขาจะแนะนำว่าข้อมูลเก็บไว้ไดร์D นะ นะครับอ่าเพราะไดร์D ถ้าเกิดลง Windows ใหม่มันก็หายหมดเพราะเขาต้องอ่า format ใน ขั้นตอนที่ลง Windows นะครับต่อไปนะครับให้เพื่อนๆทำ ตามวิธีนี้นะครับเพื่อเปิด เพื่อเปิด เพื่อเปิดขั้นตอนในการกู้ข้อมูลกลับมานะครับคลิกขวานะครับ คลิกขวา ดูตามมาเลยนะครับ ก็กดไปที่ property นะครับ บางทีภาษาอังกฤษผมบอกตรงๆว่าผมไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับอ่านไม่ค่อยออกเอาเป็นว่าให้ท่านผู้ชม ดูเมาส์นะครับเมาส์ นะครับ คลิกไปที่ System Protection นะครับ System Protection คลิกเข้าไป นะครับ ถ้าเกิด บางคนคลิกเข้ามาปุ๊บถ้าเกิดมันอยู่ในลักษณะนี้นะครับ ออยู่ที่ Computer Name Hardware นะครับ ให้เลือกมาที่ System Protection ให้สังเกตตรงนี้นะครับ ตรงนี้ มันจะเป็น off ทั้งหมดถ้าใครยังไม่ทำนะครับแต่ถ้าเกิดใครเปิด on อยู่แบบนี้แสดงว่า คุณสามารถ กู้ข้อมูล กลับมาหรือ restore ข้อมูล ต่างๆกลับมาแล้ว นะครับซึ่งถ้าเกิดใครยังเป็น off อยู่ตรงนี้นะครับให้กดไปที่ config ตรงนี้นะครับ แล้วคลิกไปที่ตัวบนถ้าเกิด disable แปลว่าปิดนะครับ ถ้าเกิดเราปิดไว้เราไม่สามารถกู้ข้อมูลหรือไฟล์เดิมที่อยู่ในไดรฟ์นั้นๆได้ นะครับเราต้องเปิดไว้นะครับเปิดไว้อันนี้ผมเปิดไว้แล้วนะครับ พอหลังจากที่โดนมานะครับผมก็ก็ เปิดไว้ทุกเปิดเปิดเปิดไว้ทุกไดรฟ์นะครับเปิดไว้ทุกไดรฟ์ ซึ่งเวลาเรากู้ข้อมูลกลับมานะครับ ไฟล์ที่ เป็น ที่เคยโดนเข้ารหัสนะครับเป็นไวรัสเรียกค่าไถ่นะครับมันก็ยังอยู่นะครับมันยังอยู่ตามตามรูปตัวอย่างที่ผมเปิดให้ดูนะครับ มันก็ยังอยู่นะครับแต่เราสามารถ ดึงข้อมูลเก่า นะครับ กลับมาได้เช่นกันเราแล้วเราก็ไล่ลบ นะครับไล่ลบอ่าอาจจะพวกไอ้นามสกุลไฟล์ที่โดนเข้าไวรัสที่โดนไวรัสเปลี่ยนนามสกุลไฟล์นะครับลบออก ลบออกไปนะครับมันก็เหลือ เฉพาะ ไฟล์ที่ เราได้กลับคืนมานะครับ อย่างเช่นอย่างนี้นะครับ ผมผมลบออกไปแล้วอันนี้นะครับผมเปิดให้ดูเพราะว่าผมสามารถทำกลับมาได้ทั้งหมด นะครับโดยการเปิดใช้งานตรงนี้นะครับได้ E เหมือนกันนะครับแล้วก็กด config แล้วก็เปิด ใช้งานแล้วก็กดโอเคนะครับ วิธีนี้ ไม่สามารถป้องกันไวรัสได้ นะครับ บอกกันตรงๆว่าไม่สามารถป้องกันไวรัสได้แต่เราก็ไม่รู้ว่าไวรัสจะมาตอนไหน นะครับแต่วิธีนี้สามารถกู้ข้อมูล ที่โดนไวรัสหรือ ข้อหรือโฟลเดอร์หรือไฟล์ต่างๆที่โดนไวรัสเรียกค่าไถ่ สามารถกู้กลับคืนมาได้ อย่างแน่นอนนะครับเพราะว่า พอเราโดนไวรัสปุ๊บพอเรารู้ว่าไฟล์เราเปิดไม่ได้นะครับเราก็สามารถ System Restore ตรงนี้นะครับ กลับมานะครับซึ่งตรงนี้มันจะบอกวันที่ อย่างตรงด้านในของผมสามารถ restore ได้ไปแค่วันที่แปด นะครับ บางคนที่เปิดเปิดมาก่อนหน้านี้อันนี้ผมเพิ่งลง Windows ใหม่นะครับผมเพิ่งจะทำมานะครับมันก็เลย restore ได้แค่วันที่แปดถ้าเกิด เปิดมาก่อนหน้านี้มันก็จะมีให้เลือก นะครับว่าเราจะ install กลับมา จากวันไหนวันที่เท่าไหร่ นะครับอย่างสมมติว่าวันนี้วันที่เก้าผมโดนไวรัสมาปุ๊บ อย่างน้อยเมื่อวานนะครับวันที่แปดผมยังไม่โดนผมสามารถเอา ข้อมูลตรงเนี้ย ข้อมูลตรงเนี้ย กลับมาได้ทั้งหมด นะครับโดยการเปิด System Protection นะครับแล้วก็ System Restore กลับมานะครับอันนี้เป็นเทคนิคความรู้นะครับ ซึ่งกับผมได้ โดนมากับตัวเองนะครับแล้วก็มาแนะนำ ให้กับพี่ๆน้องๆที่รับชม วิดีโอชุดนี้ และมีคลิป ต่างๆความรู้เทคนิคการใช้คอมพิวเตอร์ตลอดไปถึงการ ใช้งานการซ่อม โปรแกรมอะไรต่างๆผมจะมี วิดีโอ มาแนะนำในลำดับต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอจบคลิป ไว้เพียงแค่นี้ และอย่าลืมนะครับกดติดตาม นะครับและกด Subscribe กดกระดิ่ง ผมมีคลิปเทคนิคดีๆมาแนะนำนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับ ช่อง สารบัญความรู้ ได้ทำคลิปดีๆสาระ มีประโยชน์